พื่อน
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาสอนทำดาวในโปรแกรม Science ที่
เพื่อนบริจาคอีกก็ได้ประมาณแบบเป็นสิบพัน
เอ ถึง Z นะฮะ
พันกว่าบาท อืมแล้วที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ
ก็ไปที่แบบ
ลิฟต์ติดติดลิฟต์อยู่ในนั้นประมาณสิบนาทีกว่าใจจะขาดอ่ะ
กดตรงเนี้ย นี่ตรงเนี้ย
ลิฟต์ในตึกนั้นอ่ะหนูว่าน้ำตาไหลเลย
นี่ สองอันนี้เลือก
เพราะอะไรรู้ป่ะ
สองอันนี้
มันน่ากลัวมาก
เลือกข้อมูลใหม่หรือเอาในหนังสือ
มัน มันขึ้นลิฟต์มันก็ตกอ่ะลิฟต์สลิงขาดอ่ะฟืบเลยอ่ะแค่สองชั้นเองนะ
สอนเปลี่ยนชุดด้วย
เออแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้อยู่คนเดียวไง
บางทีก็
ไปหลายคนพวกพี่หน่องไปอะไรคือขึ้น
บางทีก็แบบ
ใหม่แล้วเนี่ยลิฟต์ใหม่นะ อืม โทรหาข้างนอกโชคดีมีสัญญาณไง คือน้องที่อยู่ข้างนอกมันบอกได้ยินพี่ได้ยินแต่ว่าหาคนช่วยอยู่อะไรเงี้ย
ดีเลยว่าแบบ
อืมอยู่ในนั้นประมาณร้อยกว่าคนอะ
อาหารในนี้ก็ได้
ของอีก
แบบ เหมือนเราขี้เกียจ
อืม แล้วเขาบอกว่าตอนแรกเขาจะเปิดพรุ่งนี้บ่ายแต่ดูแล้วคงไม่ทันหรอก
มีอีกวิธีหนึ่งนะวิธีอื่น
เพราะว่า หนูว่าไม่น่ายอมให้เปิดนะถ้ายอมให้เปิดเนี่ยโอกาสติดเพียบ
สามพันร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย
เพราะว่ามันมีรูเพียบเลยอะ
แล้วก็สอนเปลี่ยนชุดด้วย
รูระบายอากาศอะ
ก็ ลัสเนี่ยลัสลัสเขียนไปนะเนี่ยลัสเนี่ย
มันต้องซีลแบบโอ้โห
กดเข้าไปเลยเลือกหัวข้อ
แต่เขาบอกไอ้ตึกไอ้ตึกเพิ่มตึกหนูไม่ได้ขึ้นไปนะตึกโควิดที่แบบ
คิด A ถึง Z
คนไข้เยอะๆอะที่ใส่ท่อช่วยหายใจด้วยนะ อันนั้นอะ พยาบาลอะอยู่ในพลาสติก อยู่ในใช้พลาสติกซีลซีลแบ่งกั้นอะ หนักกว่านี้อีกนะ เออ แล้ว หนูก็ขอขึ้นเวรเช้าก่อนใช่ไหมเพราะว่าหนูก็ทำงานไม่เป็นเนาะ แล้วก็
เนี่ยได้ทีละห้าสิบครับสามพันสองร้อยห้าสิบ
ก็ต้องมีคนเข้าไปเพราะว่าเคลียร์เอกสารไม่ได้อะไรเงี้ย
มีอยู่มีอยู่วันแบบ ถ้าแบบเราไม่ล็อกเอาท์ก็
อืม
เพื่อนมันก็จะมาขโมยดาวเราครับพูดจริงนะครับ
ไอ้หญิงเห็นแล้วหญิงน้ำตาคลอเลยบอกว่า เออหญิงนั่ง นั่งข้างล่างก็แบบดูแล้วบอกมันบอกดูแล้วน่าเครียดมากเลยบอกอืมเครียดด้วยสกปรกด้วยแล้วก็
นะครับก็
มันทำอะไรไม่ได้มันเรียกไม่ได้อะ อืม
สามพันสามร้อยห้าสิบดาวแล้วเมื่อกี้ครับ
มันก็ไปหาบริจาคมาให้อีก คือคนไข้ต้องมีพัดลมคนละตัวไง
นี่เราได้แพ็กเกจใหม่แล้วนะครับกด next ไปเลยนะครับ
แล้วมันต้องใส่ร่มไปอะมันสกปรกมากเลยหนูก็เลยบอกหญิง
ได้แพ็กเกจใหม่แล้วนะครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนตัวแล้วก็บริจาคเงินได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปทำบัตรดีกว่าไปลงเฟซนะอะไรเงี้ย เออเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหา
ก็สามารถทำ quest อะไรได้นะครับ
อืม มันเป็นตึกสูงเก่าที่แบบโหทำคลอดอยู่ทำคลอดได้ไงวะสกปรกมากอะ แล้วแบบติดตามผนังตามอะไรเงี้ย
เราสามารถทำ quest อะไรก็ได้นะ
เออแล้วพี่คิดดูหนูมาจากอุทานมันต้องไปอยู่ในป่า
อย่างเงี้ย ทำ quest แล้วก็สอน login ไง
อืม บอกหนึ่งว่าหนึ่งก็กลับบ้านวันนี้คนไข้ไม่มีนะ เรื่องตาคอตลอดวันเลยบอกเออไม่เป็นไรหรอก
เอ้า
ใจก็ไม่ค่อยดีกันทั้งคู่อ่ะ
เนี่ย เนี่ยเราก็อ่านแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าเพลียไงเหนื่อย เพราะว่ามันร้อนแล้วก็
ทำดาวได้แล้วนะครับ เป็นทีละเรื่อยๆนะครับ
มันร้อนแล้วก็มันแบบ เขาเรียกอะไรว่ามันขาดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย เพลีย
ไม่สอนการล็อกอินนะครับล็อกเอาท์นะครับ
นี่อาบน้ำรอบแล้วเนี่ยไม่รู้อาบอีกร้อนอาบอีกรอบ
เมื่อไม่ที่ไม่ให้เพื่อนเข้าไปขโมยดาวแล้วนะ กด กดตรง กดตรงจุดสาม กด กดตรง จุดสามจุดแล้วก็กดตรงล็อกเอาท์ครับ เอา